Vlog ตอนบ่ายค่ะ อันนี้เดี๋ยวให้น้องชายเราก่อนนะ เดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อน ไปอาบน้ำกัน
เซลด้วยอ่ะพี่
ไปอาบน้ำกันค่ะ ไป ให้หนูขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ ไป อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวแต่งขอแต่งตัวข้างล่างเดี๋ยวจะไปแต่งหน้าข้างบนนะคะ บ๊ายบาย เอ๊ะไม่ใช่ ยังไม่บายบายสิ เดี๋ยวขอแต่งตัวบนมากก่อนนะ บาย แต่งตัวเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ หิวข้าวไม่ไหวแล้ว กับข้าวบ้านยังไม่มีอะไรกินนะคะ มากินน้ำแทนก่อน นี่น้องชายนอนเล่นอยู่ อู้ เหนียว น้องไม่กัดนะครับ มองกล้องด้วย มองกล้องหน่อยครับ น้องเป็นผู้หญิงนะคะคลอดลูกมาสองตัวแต่อีกหนึ่งตัวนะคะตายไปแล้ว
ตึ๊ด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 
ตุ๊ด ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ตึ๊ดตุ้มยอมยอมปุ้งเดินปุ้งยอมปุ้งเดิน
ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด อ่า บาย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 กล้องหน่อยบายบาย